สี่แยกพอดแคสต์ สี่แยกพอดแคสต์ในวันนี้นะครับเทปแรกของเราครับเราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ร่วมกันครับกับตอนแรกที่ชื่อว่า พระราชวังจันทน์มากกว่าถิ่นกำเนิดพระนเรศวรและผู้ที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์กับเราในวันนี้ครับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้คือพระราชวังจันทน์เบื้องหลังของเราคือศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ถูกต้องครับ
คือหลายคนเนี่ยก็คือทราบกันดีครับว่าพระราชวังจันทน์เนี่ยคือถิ่นกำเนิดพระนเรศวร แต่จริงๆแล้วเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
ครับผม จริงๆอยากจะเรียนว่าพระราชวังจันทน์นี่มีมาก่อนพระนเรศวรนะครับ มีมาก่อนพระนเรศวรในประวัติศาสตร์บอกว่าเมื่อ คราวที่ อาณาจักรสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลง
ครับ
เรามีกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ กรุงศรีอยุธยาก็อยากจะได้เมืองเดิมของพิษณุโลกเราตอนนั้นเขาเรียกว่าเมืองสระหลวงสองแควซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออก
ครับ
ของแม่น้ำน่านเนี่ย สุโขทัยไม่ให้พอไม่ให้ปั๊บประวัติศาสตร์เขียนไว้ว่ารัชกาลที่6ของกรุงศรีอยุธยานั่นคือสมเด็จพระอินทราชาท่านให้พระราชรถองค์เล็กนั่นคือเจ้าสามพระยา มาสร้างเมืองใหม่อีกเมืองหนึ่งในตอนนี้เขียนว่าเมืองชัยนาทแต่ว่าไม่ใช่จังหวัดชัยนาทนะฮะชื่อว่าเมืองชัยนาท
ครับ
เป็นการมาสร้างเมืองอยู่ฝั่งตะวันตกแม่น้ำน่านของเมืองพิษณุโลกเราคือที่เรานั่งอยู่ในขณะนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แปลว่า เจ้าสามพระยานี่ก็มาสร้างพระราชวังจันทน์ที่เนี่ยนะฮะสร้างวัดวาอารามสถาปนาเมืองใหม่ขึ้นมาอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองชัยนาทอยู่ตรงกันข้ามกับเมืองเก่าของพิษณุโลกคือเมืองสาหลวงสองแคว คือนี้เมื่อเจ้าสามพระยาสร้างพระราชวังสร้างวัดวาอารามสถาปนาเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ พระองค์ท่านก็เสด็จขึ้นไปเป็นพระมหากษัตริย์ที่กรุงศรีอยุธยา
ครับ
ก็ให้พระราชโอรสก็คือพระราเมศวรประทับที่นี่ต่อมาพระราเมศวรก็เสด็จขึ้นไปเป็นพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาต่อ พอเป็นกษัตริย์พระราเมศวรเฉลิมพระนามใหม่เปลี่ยนเป็นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอันนี้องค์ที่สำคัญมากนะครับ
อืม ครับ
คราวนี้เราจะเห็นว่าที่พิษณุโลกเนี่ยเป็นคตินิยมของกรุงศรีอยุธยาสมัยนั้นว่าใครก็ตามทีที่เป็นอุปราชเตรียมจะเป็นกษัตริย์ต่อจากพระราชบิดาก็จะถูกส่งมาอยู่พิษณุโลก มาทำไมมาฝึกการปกครองก่อนจะขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากพ่อ
อืม ก็คือว่าตอนนั้นพิษณุโลกเองเนี่ยก็คือเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เขาจะส่งกษัตริย์ที่เตรียมขึ้นจะเป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
มาฝึกต่างๆที่นี่เหมือนเป็นโรงเรียน
ครับผมในฐานะพิษณุโลกเองในขณะนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นหัวเมืองชั้นเอก
อ่า
นะหัวเมืองชั้นเอกในสมัยนั้นเนี่ยมันมีอยู่สองที่กันนั่นเอง
ครับ
คือพิษณุโลกกับนครศรีธรรมราช
อืม
เพราะฉะนั้นอยุธยาเลือกพิษณุโลก
ครับ
ให้อุปราชมาอยู่ที่นี่ประทับที่นี่ฝึกการปกครอง
อืม
เมื่อกี้เราไปฟังถึงเจ้าสามพระยา
ครับ
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถต่อจากนั้นก็มีสมเด็จพระเชษฐาสมเด็จหน่อพุทธางกูลพระชัยราชาที่เอ่ยพระนามมาทั้งหมดมาเป็นอุปราชปกครองพิษณุโลก
อ๋อ ที่พิษณุโลกหมดเลย
ทั้งหมดแล้วก็ขึ้นไปเป็นกษัตริย์ทั้งหมด
อาครับ
ของกรุงศรีอยุธยาด้วยนะครับ
ครับ ถือว่าพิษณุโลกเองก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญมากเลย
ถูกต้องครับครับสมัยนั้นนะฮะคราวนี้
ครับ
หลังจากพระชัยราชาแล้วจึงมาถึงสมัยพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ
อืม
จบจากพระชัยราชาแล้วถ้าเราเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์เราก็จะเห็นว่า มีเรื่องราวของขุนวรวงศาเรื่องของท้าวศรีสุดาจันทร์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยา ก็มีขุนนางสำคัญท่านชื่อขุนพิเรนทรเทพใช่ไหมฮะ ขุนพิเรนทรเทพจริงๆท่านมีเชื้อราชวงศ์สุโขทัยแต่ตอนนั้นสุโขทัยหมดอำนาจไปละ ท่านก็เลยไปรับราชการที่กรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับ แล้วก็โดยขุน พิเรนทรเทพนี่เองขุนพิเรนทรเทพกับพรรคพวกเขาร่วมกันกำจัดขุนวรวงศากำจัดท้าวศรีสุดาจันทร์
อืม
ยกพระเทียนขึ้นไปเป็นกษัตริย์ในนามสมเด็จพระมหาจักรพรรดิคู่กับพระสุริโยไทย
อืมครับครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความดีความชอบ เพราะฉะนั้นก็เมื่อได้เสด็จขึ้นของราชสมบัติแล้วพระมหาจักรพรรดิก็ เรียกว่าอวยยศอวยตำแหน่งให้ว่ากันอย่างนั้นนะครับ ยกสถาปนาจากขุนพิเรนทรเทพขึ้นมาเป็นพระมหาธรรมราชาเจ้าฟ้าสองแคว
อืม ครับผม
ให้มาปกครองพิษณุโลกที่นี่ แล้วก็แน่นอนครับได้พระราชทานพระสวัสดิราชก็คือพระราชธิดามาให้แล้วก็เฉลิมพระนามเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสมเด็จพระวิสุทธิกษัตริย์
อืม
มาเป็นมเหสีคู่กันกับพระมหาธรรมราชาประทับที่พระราชวังจันทน์ที่นี่แหละครับ
ครับ ที่นี่เลย
พอประทับที่นี่เสร็จแล้วก็ไม่นานก็ทรงมีพระประสูติการ คลอดลูก สามพระองค์นะฮะสามพระองค์ก็คือ
ครับ
องค์โตสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาอันนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว
อืม ครับ
องค์ที่สองก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราช องค์ที่สามก็คือสมเด็จพระเอกาทศรสามพระองค์เกิดที่นี่ทั้งหมด
ครับ
ที่พระราชวังจันทน์เนี่ยทั้งหมดนะฮะ แล้วอยากจะนำเรียนว่าทั้งสามพระองค์นี่พระชนมายุจะห่างกันเป๊ะเลย2 ปี2 ปี2 ปีนะฮะ
ครับ
ห่างองค์ละ2 ปีนะครับ จะเล่าต่อให้ฟังว่าเมื่อ สมเด็จพระนเรศวรประสูติณพระราชวังจันทน์ที่นี่แล้วเนี่ยทรงพระเยาว์ก็ ทรงวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละนะครับเรียกว่าโดยวัยด้วยอะไรธรรมชาติของพระองค์ท่านนะครับ ในขณะนั้นนี่ก็เลยอยากจะนำเรียนต่อว่าพระองค์ท่านเนี่ยผิวพระองค์ท่านจะคล้ำๆดำๆเลยเรียกว่าพระองค์ดำ
อืมอืม อาครับผม
อะไรเงี้ยนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูในพงศาวดารไทยพงศาวดารมอญพงศาวดารพม่าก็แล้วแต่ พระองค์นั้นจริงๆพระองค์นั้นชื่อพระนเรศ
อืม
พระนเรศนะฮะ
ครับ
พระนเรศเขานี้ คนไทยเราเนี่ยจะให้เกียรติยกย่องกัน ก็เอาวอแหวนก็รอเรือมาต่อท้ายให้วรวระ
อืม
แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ประเสริฐเห็นไหมฮะ
อืมๆครับครับ
พระนเรศวระพระนเรศผู้ประเสริฐพระนเรศผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
อะไรก็แล้วแต่แต่นี่โดยนิสัยคนไทย เอาง่ายๆเลยนะครับพระนเรศนเรสวรวระนเรศวร
สวนอืม
ก็กลายเป็นสวนไปสู่ทุกวันนี้
อาครับอันนี้คือที่มาของชื่อ
นะฮะ ใช่ครับ
ครับ
ที่จริงแล้วนักประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเขาพยายามจะรณรงค์กันอยู่ว่า เราน่าจะต้องขานนามพระองค์ท่านให้ถูกต้องสักทีแต่คงยากครับผมว่านะ
อืม อืมอืมครับครับ
ฮะ ก็กลายเป็นชื่อจริงของท่านไปแล้วว่ากันอย่างนั้นเถอะนะครับ ก็จริงๆต้องถ้านักประวัติศาสตร์ไทยบอกว่าพระองค์ท่านถ้าจะขานพระนามพระองค์ท่านจริงๆต้องใช้คำว่าสมเด็จพระนเรศวรราชาธิราช
อันนี้คือชื่ออย่างถูกต้อง
ถูกต้องเลยต้องอย่างนั้นนะครับแต่เราพระนเรศวรก็สวนกันมาตั้งนานแล้วกลายเป็นชื่อจริงไปแล้วว่ากันอย่างนั้นเถอะนะฮะก็โอเคเอาตามนั้น
ครับ ครับผม
ทีนี้เมื่อทรงพระเยาว์ก็ อยู่ที่นี่แหละที่พระราชวังจันทร์ จนพระชนมายุ9 ขวบ 9 พรรษาปี9 ขวบ 9 พรรษา ในปีนั้นก็คือปีเดี๋ยว2016 นะ20
ครับ
2106ขอประทานโทษ 2106 2106นี่ไทยเราเจอตอนนั้นเขาเรียกว่าสงครามช้างเผือก
ครับครับ
สงครามช้างเผือกหมายความว่าที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีช้างเผือกเกิดขึ้นเยอะ ก็บอกว่าในรัชกาลใดพระมหากษัตริย์องค์ใดที่มีช้างเผือกเกิดขึ้นเยอะนี่เป็นเรื่องของบุญญาบารมีสูงส่งอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในสมัยพระมหาจักรพรรดิก็มีช้างเผือกเกิดขึ้นเราขนานพระนามได้อีกอย่างคือว่าพระเจ้าช้างเผือก
อ่า
ใช่ไหมฮะ ทีนี้ความทราบถึงกษัตริย์ของพม่าพระเจ้าบุเรงนอง
ครับ
บุเรงนองก็อยากจะได้ช้างเผือกนะครับให้คนแต่งทูตมาขอช้างเผือกที่กรุงศรีอยุธยา2 เชือก ปรากฏว่ากรุงศรีอยุธยา ไม่ให้
อืม
พอไม่ให้เป็นเรื่องเลยคราวนี้พระเจ้าบุเรงนองอยากได้ช้างเผือกก็เลยเอากองทัพมายกคนมาเป็นหมื่นเลย
อืม
นะครับมาออกมาทางด่านแม่ละเมาเมืองตากมาสุโขทัยมาถึงพิษณุโลก ผมเข้าใจว่าทางพิษณุโลกในขณะนั้นเนี่ยทั้งเมืองคนไม่น่าจะเกิน 3,000 คน
อืมครับ
เห็นไหมฮะ
ถึงแม้ว่าจะมีพระราชวังจันทร์ตรงนี้อยู่
ถูกต้องครับ
ครับ
คนก็ยังน้อยอยู่
อืม
นะครับ และขณะที่พม่ายกมาเป็นหมื่นอย่างลักษณะนี้เนี่ยพระมหาธรรมราชาก็ทรงเห็นว่า ไม่สู้แล้วครับสู้ต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะฮะก็เลยยอมให้กองทัพของพม่าผ่านไปกรุงศรีอยุธยา พอไปถึงกรุงศรีอยุธยานี่ พระเจ้าบุเรงนองก็พระมหาจักรพรรดิได้คุยกันนะครับคุยกันพระเจ้าบุเรงนองก็บอกว่าเราให้คนมาขอ2 เชือกช้างเผือก ท่านไม่ให้เราอุตส่าห์ยกทัพมาเราเอา4 เชือก
อืม
ตกลงขอ4 เชือก
เพราะยกมาถึงนี่แล้ว
ครับผมก็นี่ก็โอเคอยุธยาก็ให้ช้างเผือกไป4 เชือก
ครับ
ก็ที่ขากลับก็มาแวะที่ เมืองพระพิษณุโลกที่นี่แหละ
อืมอืม
นะ ก็มาที่นี่เสร็จแล้วก็ทรงเห็นสมเด็จพระนเรศวรทรงพระเยาว์ที่ว่า9
อืม
ขวบเนี่ยนะ9
9 ขวบ
ขวบ ก็ อยากจะได้ก็เลยขอ กับพระราชบิดาคือพระมหาธรรมราชาว่าอยากจะได้ไปเป็นพระราชบุตรบุญธรรม
ครับ
ว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็ทางเราก็ให้ไปพระมหาธรรมราชาก็ส่งให้ไป ทีนี้ตรงนี้มีคำถามว่า เอ๊ะทำไมต้องให้ไปล่ะ
นั่นสิครับ
บุเรงนองอะไรยิ่งใหญ่ไปจากไหนนักหนาอะไรประมาณนี้นะ
อืมเพราะว่าช้างก็ได้ไปแล้วถึงสี่เชือกด้วยกัน
ถูกต้องผมก็เลยต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าพระเจ้าบุเรงนองเป็นกษัตริย์พม่าเป็นขั้นมหาราชของพม่านะครับ
อืม
เป็นนักรบที่เก่งมากนะครับ ฉายาของพระองค์ท่านก็คือผู้ชนะ10ทิศ
10ทิศ
นะอันนี้เป็นที่รู้กันอยู่ เพียงนั้นอยากจะเรียนว่าในสมัยนั้นเนี่ย คนก็ไม่จำเป็นก็ไม่ไปหาเรื่องกับบุเรงนองห่างๆไว้ดีกว่าอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ก็เช่นเดียวกันของเราก็โอเคปยให้ได้คะแนนเพื่อสัมพันธไมตรีต่อกันอะไรก็ให้ไป สมเด็จพระนเรศวรก็เลยออกจากพระราชวังจันทน์นี่เนี่ย
อ่า
ไปอยู่หงสาวดีพม่า
อันนั้นก็เป็นช่วงแรกช่วงแรกคืออย่างที่เราพูดว่าที่นี่พระราชวังจันทร์คือถิ่นกำเนิดพระนเรศวร
ถูกต้องครับ
ท่านประสูติที่นี่จนถึง9
ที่นี่ครับ
ขวบ
9 ขวบครับแล้วก็ไปหงสาวดี
อ่าครับผม อืม
ไปหงสาวดีนี่ไปอยู่ที่นั่น6 ปี
ครับ
6 ปีนี่อยากจะเรียนว่าด้วยความเจ็บช้ำน้ำพระทัยเหลือเกินนะครับเพราะว่าไปไม่สุขสบายอะไรนักหนาหรอกแต่ว่า
อืม ครับ
มีหนำซ้ำบางทีถูกเรียกเป็นลูกเฉลย
อืมอืมอืม
อะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับครับครับ
ก็เจ็บช้ำน้ำใจมาโดยตลอด แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่า6 ปีที่ทรงประทับอยู่ที่นั่นเนี่ย ในขณะที่เริ่มจะโตเป็นหนุ่มใช่ไหมฮะ9 ขวบเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยก็ทรงศึกษาภูมิประเทศของพม่าหมดเลย
อืม
คือพระองค์ท่านหลับตาที่เห็นหมดเลยว่าโอ้โหพม่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะสองเรื่องของ อุปนิสัยใจคอของคนพม่า
ครับ
ท่านจะพระองค์ท่านจะทราบอย่างดีเลย
ครับผม
นะครับ สามสำคัญสุดๆคือตำราพิชัยสงครามของพม่า
อืม
เรื่องการศึกการยุทธอะไรต่างๆของพม่าเนี่ยพระองค์ท่าน
เรียนรู้มา
ครับในต่อมาพระองค์ก็ทรงได้ใช้ตรงนี้นะครับเมื่อพม่ายกทัพมาหลับตาเห็นหมดเลย
อืม ครับครับ
อะไรประมาณนี้นี่คือความได้เปรียบใช่ไหมฮะ
อ่ะครับ
คราวนี้อยู่ประทับที่ หงสาวดี6 ปี
ครับ
6 ปีนั่นก็คือปี2112นะ2112นี่บุเรงนองมาอีกรอบหนึ่งคนนี้ไม่ใช่มาขอช้างเผือก
อืม ครับ
ตีเมืองขึ้นเลยครับ เอาตั้งแต่เมืองตาก
อืม
มาสุโขทัยมาพิษณุโลก เหมือนเดิม คงจะดูโอ้โหมาเป็นหมื่นเลยของเราคนละแค่นี้สู้ไม่ได้ก็เลยยอมพิษณุโลกยอมฮะคราวนี้
ครับ
กองทัพของพม่าเข้าไปที่กรุงศรีอยุธยา อยุธยาสู้เลยคราวนี้นะครับเอาละครับสู้กันเลยพักหนึ่งกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่หนึ่ง
อืม อืม ครับ
แตกเลยนะครั้งที่หนึ่งเลยนะครับเป็นเมืองขึ้นของพม่าณบัดนั้นเลยเป็นเมืองขึ้นแตก คราวนี้บุเรงนองพอเคลียร์ตรง กรุงศรีอยุธยาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อัญเชิญพระราชบิดาพระนเรศวรที่พระราชวังจันทร์เนี่ยพระมหาธรรมราชจะขึ้นไปเป็นกษัตริย์อยุธยาใช่ไหมครับ
ครับ อ่าครับ
พอขึ้นไปเป็นกษัตริย์อยุธยาแล้ว ก่อนจะกลับบุเรงนองก็ขออีกขอพระพี่นางสุพรรณกัลยาเอาไปเป็นมเหสี
อืม ครับ
พระพี่นางตอนนั้นพระชนมายุ17พระนเรศวร 15พระเอกา
ครับ ครับ
13จะเรียงกันอย่างนี้ฮะ 17 พรรษาสมเด็จพระพี่นางสุปัญญาไปเป็นมเหสีทางเราก็ขอเหมือนกันขอพระนเรศวรกลับ
อืม
นะพระนเรศวรเลยได้กลับช่วงนี้ครับ
ครับ
กลับมาเพื่อมาช่วยราชการพระราชบิดา
ครับผม
พระราชบิดาขึ้นเป็นกษัตริย์อยุธยาแล้ว
ครับครับ
ข้าพเจ้าของสาวดีก็ไปอยู่อยุธยา2 ปี
ครับ
2 ปีพอพระชนมายุ17 พรรษาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นอุปราช
อืม
เตรียมจะเป็นกษัตริย์ต่อจากพ่อ
ครับ
ใช่ไหมครับและที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นว่าเป็นธรรมเนียมของกรุงศรีอยุธยาว่าใครก็ตามทีที่เป็นอุปราชเนี่ยจะ
ส่งมาที่เมืองสองแควพิษณุโลก
ส่งมาที่พิษณุโลกถูกต้องครับ
ครับ
เบอร์เดิมเบอร์นั้นเลย
ครับผมก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ท่านได้กลับมาที่พระราชวังจันทร์พิษณุโลกนี่ครั้งที่สองแล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับผมตอนช่วง17ปี
ครับ17 ปีมาในฐานะอุปราช
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตอนต้นรายการที่เราคุยกันไว้ว่าที่พระราชวังจีนไม่ใช่แค่เป็นเพียงแค่
ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรอย่างเดียว
ไม่ใช่มันยังมีมากกว่านั้นอีก
พอมารอบนี้ครับเป็นไงบ้างฮะการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็ มาประทับที่นี่13 ปี
13ปีเลย 13ปีนี่ท่านทำอะไรบ้าง
13 ปี ก็มาในฐานะอุปราชแล้วก็ในสถานะที่เราเป็นเมืองขึ้นของพม่าด้วย
ครับ
นะครับ ก็คงมาแอบซ่องสุมผู้คน <laughs> ทำเป็นกองทัพของอุปราชอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
พม่าเองก็คงจะ เรียกเคียงแอบมองเราอยู่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ว่าเราทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะ
อืม ครับ มีการฝึกกำลังพลอะไรต่างๆด้วย
ใช่ครับตั้งเป็นกองทัพของอุปราชนะครับ
เป็นกองทัพเลย ก็เลยปัจจุบันนี้ที่นี่นะครับก็เลยมีค่ายสมเด็จพระนเรศวรด้วยถ้าเกิดสืบเนื่องมาจากประวัติศาสตร์เนี่ยณตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นการฝึกกำลังพลฝึกทหารของท่านด้วย
ใช่ใช่ครับ
ครับ
อยากจะเรียนว่าเป็นกองทัพที่มีระเบียบวินัยสูงสุด
อืม
นะครับเข้มแข็งมาก
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าเราเป็นเมืองขึ้นของพม่าเนี่ยพม่ามันก็ใช้ไทยสารพัดให้ไปตีเมืองนั้นตีเมืองนี้
อืมอืม
เมืองที่พม่าตีไม่ได้แหละนะโดยเฉพาะอยู่บนยอดเขาสูงๆอะไรอย่างเงี้ย พระสุก็ยกทัพจากที่นี่ฮะจากพระราชวังจันทร์จากเมืองพิษณุโลกไปตีให้หมดเลย
ครับ
เก่งมากเมืองลุงเมืองคัง ที่อยู่ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ก็ชนะเก่งมาตลอดแล้วก็เก่งเก่งมาก
ก็แสดงว่าเป็นกองกำลังที่มีศักยภาพมากจากการฝึกฝนของพระนเรศวรเลย
ถูกต้อง ถูกต้องก็อย่างที่นำเรียนไปว่าเมืองไหนที่พม่าตีไม่แตกต้องให้ไทยไปตีให้อะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ อืม ครับ
คราวนี้ความเก่งของพระองค์ท่านนี้ก็เลย ทำให้พม่าชักไม่ค่อยไว้ใจ
ครับ
พอดีทางพม่าเนี่ยเปลี่ยนพระมหากษัตริย์จากพระเจ้าบุเรงนองสวรรคต
อืม
พระราชโอรสคือนันทบุเรงขึ้นมาแทนใช่ไหมฮะ
ครับ
คราวนี้พระเจ้านันทบุเรงนี่ก็เลยบอกกับแม่ทัพนายกองของพม่าบอกว่า อยู่ต่อไปเนี่ยจะลำบากแน่ละพระนเรศวรเก่งกล้าขนาดนี้พม่าเดือดร้อนแน่
อืมอืมอืม
อย่างนั้นก็เลยสั่งเป็นความลับบอกเป็นความลับว่าเจอปงพระนเรศวรที่ไหนนะให้รอบปงพระชน
โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยฝั่งพม่าเองก็กลัวและเกรงกลัวแล้วครับผม
สั่งฆ่าเลยประมาณอย่างนี้นะประมาณอย่างนี้คราวนี้ ความมาแตก เอาตอนที่ พระองค์ท่าน ได้รับคำสั่งจากพม่าให้ยกกองทัพไปตีอังวะใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ยกทัพจากพิษณุโลกจะไปตีอังวะตามคำสั่งพม่าเป็นปกติ ทีนี้เป็นเพียงแค่เมืองแคลงแต่แค่เมืองแคลงก็ทราบข่าวจากใครจากมหาเถรคันฉ่องซึ่งเป็นพระอาจารย์
ครับ
นะครับพระอาจารย์พระเถรคันฉ่องทราบข่าวจากพระยาเกียรติพระยารามซึ่งเป็นขุนนางมอญ
ครับ
เล่าให้มหาเถรคันฉ่องฟังบอกว่า พม่าคิดจะลอบปลงพระชน
อืม
พระนเรศพระนเรศวรนะ มีโอกาสก็บอก พระองค์ท่านด้วยให้ระวังพระองค์อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
อืม ครับครับครับ
คราวนี้มหาเถรคันฉ่องก็เล่าให้ฟัง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชโกรธมากเลย
อืม
บอกเราอุตส่าห์จงรักภักดีนะเป็นเมืองขึ้นมาตั้ง15 ปีใช้ให้ทำอะไรก็ทำหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดจะมาลอบปลงพระชนจะลอบเนี่ยสังหารพระองค์ท่านโกรธมากเลยก็เลย เอาน้ำใส่คนโทเทลงดิน
อืมอืมอืม
อย่างที่เราทราบกันอยู่ประกาศอิสรภาพ
ครับครับ ครับ
ไม่เป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกต่อไปใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
ไม่เป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกต่อไป คราวนี้พอประกาศเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ยกทัพกลับ
ครับ
ไอ้ที่ว่าจะไปตีอังวะไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
ยกทัพกลับอันนี้บรรดาคนไทยที่ถูกกวาดต้องไปเป็นเชลยในสมัยนั้นเอาใครจะกลับด้วยกลับด้วยกัน
ครับ
ไปเข้าเฝ้าพระราชบิดาที่กรุงศรีอยุธยา ก็ทรงเล่าให้พระราชบิดาฟัง พระราชบิดาบอกโอ้ยแย่แล้วพม่ามันคงไม่ยอมแน่แล้วใช่ไหมฮะอยู่เป็นเมืองขึ้นของมันมาตั้ง15
อืม
ปีอยู่ดีๆเอาน้ำเทมันจบแล้วใช่ไหมเอ๊ะมันง่ายไปหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้ คราวนี้ ในประวัติศาสตร์เขียนไว้ว่า เมื่อเป็นดังนี้พระราชบิดาทรงรับสั่งกับสมเด็จพระนเรศวรให้อพยพผู้คนก็เรียกว่าเทครัว
อืม
คือการอพยพผู้คนจากพิษณุโลกเมืองฝ่ายเหนือ
ครับ ครับ
พิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรอะไรแถวเนี้ย
โซนนี้เลย
แถวนี้เลยเอาไปไว้อยุธยา
อ่ะพอตอนนั้นคือยกกับผู้คนทั้งหมดเลยที่เอาไปอยุธยาก็ทำให้ที่นี่ ร้างเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ก็ไปอยากไปเพื่อไปรักษาเมืองหลวงใช่ไหมครับ
อ่าครับ
คราวนี้เมื่อประวัติศาสตร์เขียนต่อว่า
ครับ
เมื่อพระองค์ท่านเสด็จออกจากพิษณุโลกไปแล้วออกจากพระราชวังจันทร์ไปแล้วไปประทับที่อยุธยาแล้วเนี่ยก็แปลว่าพิษณุโลกทั้งเมืองและพระราชวังจันทร์ถูกทิ้งร้าง
อืม อ๋อก็คือไม่มีผู้คนอยู่ณตอนนั้นเลย
ถูกทิ้งร้างป่าขึ้นเต็มเลย
อ่าครับผม
คราวนี้อยากใช้เป็นความรู้ว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยเป็นองค์สุดท้าย
อืม
ที่ประทับอยู่ที่พระราชวังจันทร์ที่นี่
ครับครับ
แต่ก็ในฐานะราชวงศ์นะฮะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่มาประทับที่นี่
ครับ อืม ครับ
หลังจากพระองค์ท่านเสด็จออกจากพระราชวังจันทร์ไปประทับอยุธยาอย่างถาวรแล้ว
ครับ
พระราชวังจันทร์ที่นี่ไม่มีองค์ใดมาประทับที่นี่อีกเลยพระองค์ท่านเป็นองค์สุดท้าย
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มาปกครองพิษณุโลกต่อมาก็เป็นขุนนาง
อ่า
ในระดับชั้นเจ้าพระยา
ครับผม
แต่เจ้าพระยาที่ไม่ได้ไปอยู่ในวังครับต้องปลูกเรือนอยู่นอกวังเพราะฉะนั้นวังจันทร์ก็ถูกทิ้งร้างป่าขึ้นนะครับ
อืมครับผม ครับ อ่า นี่แหละฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับที่บอกว่าที่นี่เองนะครับพระราชวังจันทร์มากกว่าถิ่นกำเนิดพระนเรศวรกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เรามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับเดี๋ยวยังไงฮะติดตามกันกับสี่แยกพอดแคสต์ครับเรายังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องราวของพระองค์ท่านที่น่าสนใจและก็น่าติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับ ครับยินดีครับผมยินดีครับ